สวัสดีค่ะนักเรียน เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับคลิปวิดีโอที่แล้ว วันนี้นะคะครูแป้งก็กลับมาเหมือนเดิมในรายวิชาภาษาไทย วันนี้นะคะครูแป้งก็จะมาสอนเรื่องคำวิเศษณ์นะคะคำวิเศษณ์นะคะก็คือคำที่ทำหน้าที่ขยายคำนามคำสรรพนามคำกริยา หรือคำวิเศษณ์ ขยายเพื่อให้ได้ใจความชัดเจนขึ้นคำวิเศษณ์นะคะ มักจะอยู่หลังคำที่มาขยายเสมอนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าประเภทของคำวิเศษณ์มีกี่ประเภทอะไรบ้าง อย่างแรกนะคะ ประเภทที่ 1 ได้แก่ ลักษณะวิเศษณ์ ประเภทที่ 2 กาลวิเศษณ์ ประเภทที่ 3 สถานวิเศษณ์ ประเภทที่ 4 ประมาณวิเศษณ์ ประเภทที่ 5 ปุจฉาวิเศษณ์ ประเภทที่ 6 นิยมวิเศษณ์ ประเภทที่ 7 อนิยมวิเศษณ์ ประเภทที่ 8 ปฏิชญาวิเศษณ์ ประเภทที่ 9 ปฏิเสธวิเศษณ์ และประเภทที่ 10 ประพันธวิเศษณ์นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าแต่ละลักษณะ แต่ละประเภทของคำวิเศษณ์เป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาเริ่มกันที่ลักษณะวิเศษณ์นะคะ ลักษณะวิเศษณ์นะคะนักเรียนคือเป็นวิเศษณ์ที่ใช้ขยายคำอื่น เพื่อบอกลักษณะคำนั้นๆ หรืออาจจะบอกชนิด ขนาด สี เสียง กลิ่น รส สัมผัส และอาการก็ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น กลม เขียว ใหญ่ เปรี้ยว หอม หนา เป็นต้นค่ะ ต่อไปชนิดที่ 2 นะคะ ได้แก่ กาลวิเศษณ์คำว่ากาลนะคะ มันมาจากคำมันแปลว่าเวลานะคะ ดังนั้นนะคะ ชนิดนี้ก็คือคำวิเศษณ์ที่ต้องขยายคำอื่นเพื่อบอกเวลานะคะ อย่างยกตัวอย่างเช่น เช้า สาย บ่าย เย็น อดีต อนาคต ประมาณนี้นะคะนักเรียน เรามาดูกันประเภทที่ 3 นะคะ ประเภทที่ 3 คือสถานวิเศษณ์คำว่าสถานแน่ๆเลยนะคะ ก็คือสถานที่นั่นเองนะคะ ก็คือคำที่ขยายคำอื่น เพื่อบอกสถานที่นะคะ อย่างเช่น ไกล ใกล้ บน ล่าง เหนือ ใต้ เป็นต้นนะคะ ต่อไป ประมาณวิเศษณ์คำว่าประมาณก็คือมันมาจากจำนวนปริมาณอะไรประมาณนี้นะคะ อย่าง ประมาณวิเศษก็คือคำที่ขยายคำอื่น เพื่อบอกจำนวนนับ บอกปริมาณได้แก่ 1 2 3 มาก น้อย จุ บอกปริมาณมาก บอกปริมาณน้อย บอกจำนวนว่ามี 1 จำนวน มี 2 จำนวน มี 3 จำนวน หรือบอกขนาดอย่างคำว่าจุนะคะ ต่อไปประเภทที่ 5 แล้ว ก็คือปุจฉาวิเศษ ปุจฉาวิเศษนะคะก็คือเป็นคำวิเศษที่จะต้องขยายคำอื่น เพื่อแสดงความสงสัยหรือคำถามนะคะ อย่างเช่น ใคร อะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร เท่าไหร่ ก็คือจะเป็นคำที่ต่อท้ายคำถาม เพื่อให้มีคนตอบคำถามนั้นนะคะ ต่อไปประเภทที่ 6 นิยมวิเศษ ก็คือคำที่ใช้ขยายคำอื่น เพื่อบอกความแน่นอน ความชัดเจน ความแน่นอนความชัดเจนนี่ก็หมายถึง เราต้องบอกว่าสิ่งนั้น สิ่งนี้ ไปนู่น ไปนี่ อะไรประมาณนี้นะคะ อย่างเช่นคำว่า นี้ นั่น เอง ทั้งนี้ ทั้งนั้น แน่นอนนะคะ ต่อไป ประเภทที่ 7 ก็คือ อนิยมวิเศษ หมายถึงคำที่ใช้ขยายคำอื่น โดยจะไม่บอกความกำหนดหรือความแน่นอน ก็คือจะไม่ชี้เฉพาะนะคะ อย่างได้แก่คำว่า เมื่อไหร่ ที่ไหน อย่างไร ทำไม ฉันใด อื่นนะคะ ต่อไป 8 ปฏิชยาวิเศษนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นประเภทที่ 8 ใกล้จะประเภทสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือปฏิชยาวิเศษ ก็คือคำวิเศษที่จะต้องเป็นคำที่ขยายคำอื่น เพื่อแสดงอาการรับรอง โต้ตอบ หรือขานรับนะคะ เรามักจะเห็นคำว่า จ้ะ จ๋า นะคะ เออ เออ นี่ก็อาจจะไม่สุภาพเท่าไหร่นะคะ พะยะค่ะ ขอรับ ก็จะประมาณนี้นะคะ คือคำวิเศษพวกนี้จะไว้รองรับเพื่อขานรับข้างท้าย เราจะสังเกตที่ท้ายประโยคนะคะ ครูเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ อาจจะมีคำว่าครับ เข้ามาก็ได้นะคะ ต่อไป ประเภทที่ 9 ปฏิเสธวิเศษ แน่นอนค่ะคำว่าปฏิเสธ ฉะนั้นก็จะต้องเขาจะต้องไม่เขาจะเป็นคำที่วิเศษที่ต้อง ปฏิเสธแน่นอน หรือการไม่ยอมรับแน่นอน เราพูดง่ายๆก็คือ เป็นคำวิเศษที่ขยายคำอื่น เพื่อแสดงความปฏิเสธหรือไม่ยอมรับนั่นเองนะคะ อย่างเช่นคำว่ามิ ไม่ มิใช่ ไม่ได้ มิได้ หามิได้ เป็นต้นนะคะ ต่อไป ประเภทที่ 10 แล้ว ประเภทสุดท้าย ก็คือประเภทของคำประพันธ์วิเศษ ประเภทนี้นะคะ ก็คือประเภทที่เป็นคำวิเศษที่ทำหน้าที่เชื่อมคำหรือประโยคให้มีความเกี่ยวข้องกันนะคะ เราจะเห็นคำว่า ที่ ซึ่ง อัน ดังที่ เพื่อว่า อย่างที่ ค่ะ เป็นต้นนะคะ ต่อไป ในที่สุดก็หมดแล้วนะคะ เรามาทวนกันอีกครั้งนะคะว่าคำวิเศษมีกี่ประเภท คำวิเศษนะคะที่เราสอนมาที่ครูสอนมาเมื่อกี้ ก็จะมีลักษณะวิเศษ กาลวิเศษ สถานวิเศษ ประมาณวิเศษ ปุจฉาวิเศษ นิยมวิเศษ อนิยมวิเศษ ปฏิชยาวิเศษ ปฏิเสธวิเศษ และสุดท้ายก็คือประพันธวิเศษนะคะ นักเรียนก็จะรู้กันแล้วนะคะว่าแต่ละประเภทเป็นแบบไหน เรามาดูต่อไปก็คือหน้าที่ของคำวิเศษนะคะ สิ่งนี้นะคะขาดไม่ได้เลยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าหน้าที่ของคำวิเศษมีอะไรบ้าง อย่างแรกนะคะก็คือหน้าที่ของเขาก็คือคำวิเศษเนี่ยจะทำหน้าที่ขยายคำนามที่อยู่ข้างหน้า อย่างครูยกตัวอย่างประโยคเช่น คอนโดสวย ราคาไม่แพง นักเรียนเห็นไหมคะ ว่าคำว่าสวยที่เป็นตัวสีแดงๆเนี่ยที่ครูเลคเชอร์ไว้เนี่ยจะเป็นคำวิเศษขยายคำนาม ซึ่งขยายคำว่าคอนโดนะคะ ให้รู้ว่าคอนโดเขาเนี่ยสวย ประมาณนี้นะคะ ต่อไปหน้าที่ของคำวิเศษอย่างที่สองก็คือคำวิเศษนะคะ จะทำหน้าที่ขยายคำสรรพนามที่อยู่ข้างหน้า อย่างเช่น ฉันเองที่เป็นคนบอกให้เขาทำการบ้าน เห็นไหมคะคำว่าเองจะเป็นคำขยายคำว่าฉัน ซึ่งเองเนี่ยเป็นคำวิเศษนะคะ จะมาขยายคำสรรพนาม ซึ่งคำว่าฉันเนี่ยทำหน้าที่เป็นจะเหมือนเป็นคำนามหรือคำสรรพนามก็ได้นะคะต่อไป 3 นะคะ คือคำวิเศษทำหน้าที่ขยายกริยา เช่น คนตื่นเช้ามักจะได้รับประทานอาหารตรงเวลา เห็นไหมคะคำว่าเช้า มักจะเป็นคำวิเศษที่ขยายคำนาม ขยายคำกริยานะคะ โดยขยายคำว่าตื่น ตื่นเนี่ยจะเป็นคำกริยานะคะ ขยายเพื่อให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น เขาจะได้รู้ว่า เช้า เขาตื่นเช้าประมาณนี้นะคะ ต่อไปคำวิเศษนะคะ จะขยายคำหน้าที่ขยายคำวิเศษด้วยกันเอง เช่น เธอคนนี้รูปร่างหน้าตาน่ารักมาก เห็นไหมคะ คำว่ามากก็เป็นคำวิเศษ แต่เขาก็ขยายคำว่าน่ารัก ซึ่งเป็นคำวิเศษอยู่แล้ว ขยายเพื่อให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับคำวิเศษนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะนักเรียน ครูก็ขอให้นักเรียนดูวิดีโอ และทบทวนความเข้าใจอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้คำวิเศษครูแป้งก็ขอฝากไว้เท่านี้ ไว้พบกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ